ครับผมหลังจากที่เราทำการสตาร์ทเครื่องรันอินนะครับคำว่ารันอินก็คือสตาร์ทเครื่องยนต์ทิ้งไว้นะครับจนกว่าเครื่องยนต์จะเข้าที่นะครับก็ใช้เวลาอยู่ประมาณ สามถึงห้า ชั่วโมงนะครับแล้วแต่ชนิดแล้วแต่รุ่นของรถนะ อ่าสำหรับรถที่ทำเครื่องมาใหม่นะครับเพื่อนๆนะเอานะครับทีนี้นะครับหลังจากที่เราได้ทำการรันอินนะครับเป็นอันเสร็จสับเรียบร้อยนะครับปล่อยให้เครื่องยนต์เย็นนะครับก็นะครับ เราจะมาทำการตรวจเช็คอีกหนึ่งรอบนะครับสิ่งที่เราจะตรวจเช็คอีกหนึ่งรอบจะมีอะไรบ้างนั้นนะครับไปดูพร้อมๆกันเลยครับเพื่อนๆนะนะครับสิ่งแรกนะครับที่เราจะต้องทำการตรวจเช็คนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการรันอินเครื่องยนต์เสร็จนะครับเพื่อนๆนะ สิ่งแรกเลยนะครับเราก็จะมาทำการตรวจเช็คสีของหัวเทียนนะครับว่าเครื่องยนต์ที่เราได้ทำการประกอบไปนั้นนะครับมีความผิดปกติที่สีหัวเทียนหรือไม่เพราะว่าถ้ารถของเรา ทำการประกอบเครื่องยนต์ไปแล้วถ้าหากมีความผิดพลาดหรือมีความผิดปกติมันจะแสดงผลออกมาที่สีของหัวเทียนนะครับก็นะครับเอาให้เพื่อนๆดูไปพร้อมๆกันนะครับว่าสีหัวเทียนของเราตอนนี้นะครับ อ่ามุมกล้องสีของกล้องนะครับอาจจะมองเป็นขาวนะครับฝั่งหนึ่งขาวฝั่งหนึ่งดำแต่จริงๆแล้วนะครับ ตรงเขี้ยวเหล็กนะครับขั้วกาวนะครับก็จะเป็นออกสีน้ำตาลอ่อนๆนะครับ ส่วนนะครับกระเบื้องนะครับส่วนกระเบื้องของหัวเทียนนะครับจะมีครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งดำนะครับในกรณีที่หัวเทียนมีสีครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งดำก็คือนะครับถ้าเราไปขับขี่นะครับถ้าเราไปขับขี่ สีหัวเทียนมันก็เป็นปกตินะครับก็เป็นสีเทานั่นแหละนะครับเพื่อนๆนะแต่ว่ามุมกล้องมันเป็นสีขาวเฉยๆนะครับ สีหัวเทียนก็ปกตินะครับเป็นสีเทาปกตินะครับแต่ว่าทำไมครึ่งหนึ่งถึงมีสีดำก็เพราะว่านะครับ มีอาการส่วนผสมหนาในช่วงรอบเดินเบานะครับเพราะว่าเราทำการติดเครื่องอยู่ในรอบเดินเบาใช่ไหมนะครับการเผาไหม้ไม่หมดอุณหภูมิยังไม่เหมาะสมนะครับก็เลยทำให้มีอาการหัวเทียนดำครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งนั่นแหละนะครับเพื่อนๆว่าง่ายๆว่าพี่น้องนะครับถ้าเบิ่งคลิปมาตั้งแต่ต้นนะครับจนถึงคลิปนี้นะครับพี่น้องจะเห็นว่า ผมได้ทำการปรับยกเข็มเร่งขึ้นใช่ไหมใช่ไหมนะครับแม่นบ่นะครับการที่ไปยกเข็มเร่งขึ้นย่อมมีผลต่อรอบเดินเบาแน่นอนนะครับก็คือทำให้ มีส่วนผสมหนาในช่วงรอบเดินเบาก็เลยมีหัวเทียนดำนิดๆครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งพี่น้องนะครับ เอานะครับหลังจากนั้นนะครับหลังจากที่เช็ค อ่าไฟหัวเทียนไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับอ่าบ่แม่นเช็คไฟพี่น้องเช็คสีหัวเทียนนะครับหัวเทียนแห้ง แห้งดีนะครับสีไม่ผิดปกตินะครับก็อ่าถือว่าเป็นสีที่ปกติก็แล้วกันนะครับเมื่อกี้นะครับถือว่าผ่านนะทีนี้ก็นะครับมาทำการปรับตั้งวาล์วอีกหนึ่งรอบนะครับเราจะมาเช็คว่าอ่าวาล์วที่เราทำการปรับตั้งไปตั้งแต่แรกนะครับ หลังจากผ่านการใช้งานหรือว่าผ่านการรันอินไปแล้วนะครับบ่าวาล์วจะขยับตัวสุดอีกไหมนะครับหรือว่าเม็ดดินทรายนะครับที่เข้าไปค้างอยู่ตามใบวาล์วตามกระเดื่องวาล์วมันหลุดออกไปนะครับมันจะมีความคลาดเคลื่อนเพิ่มเติมมากน้อยแค่ไหนนะครับเพื่อนๆนะ อ่านะครับถ้าใครนะครับดูคลิปที่ผ่านมาก็ย้อนกลับไปดูได้ในเทคนิคหรือว่าขั้นตอนของการตั้ง mark ตั้งวาล์วก็แล้วกันนะครับ ก็หมุนรอบเครื่องนะครับให้วาล์ว ไอ ดี กดลงไปอย่างนี้นะครับพอวาล์ว ไอ ดี กดลงไปแล้วก็ยกตัวขึ้นมานะครับ พอวาล์ว ไอ ดี ยกตัวขึ้นมานะครับเราก็มาเตรียมตัวดู mark ได้เลยนะครับหมุนไปอีกนิดนึงนะครับ mark ก็จะตรงแล้วนะครับแล้วก็เอาไขควงแหย่ดูหัวลูกสูบด้วยหัวลูกสูบขึ้นสุดก็คือทำการตรวจเช็ควาล์วได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่นะครับหมุนหา mark ครับพี่น้องนะครับบ่แม่นเลยหรือผมบ่เลยดอกพี่น้อง <laughs> นะครับเอานิดเดียวอีกนิดเดียวอ่าตรงแล้วพี่น้องตรงแล้วนะครับ อ่าตรงแล้วนะครับสำหรับ Mark L นะครับที่เราใช้ในการปรับตั้งวาล์วในตระกูล Yamaha นะครับมี โอ Nuvo Fino นะครับคือกันเบิดเลยครับพี่น้องนะครับ อ่ะนะครับ mark ตรงนะครับรุยนะครับทำการปรับตั้งวาล์วนะครับ ระยะห่างวาล์วที่เราจะใช้ในการปรับตั้งรอบที่สองนี้ก็ยังคงเป็นระยะห่างเท่าเดิมนะครับก็คือ ไอ ดี นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก มิลลิเมตร ไอเสีย ศูนย์จุดศูนย์แปด มิลลิเมตร บวกลบ ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิเมตรนะครับเอานะครับ ไอ ดี นะครับ ศูนย์จุดศูนย์หก ไผสิบวกขึ้น นะครับหรือว่าใครจะปรับลดลงก็ได้เพราะว่าเขาให้ค่ามา ศูนย์จุดศูนย์สี่ อยู่แล้วนะครับ นี่นะครับก็ นะครับเราจะทำการตรวจเช็คอีกหนึ่งรอบนะครับว่าวาล์วของเราจะคาดเคลื่อนไปมากกว่าเดิมมากน้อยแค่ไหนนะครับอ่ะอันนี้นะครับยังสอด feeler gauge ศูนย์จุดศูนย์หก ได้อยู่แต่ว่าฝืดขึ้นอีกนิดนึงนะครับฝืดขึ้นอีกนิดนึงครับพี่น้องนะครับใครจะคลายก็ได้นะครับ ใครจะคลายให้หลวมก็ได้หรือว่าจะเอาแค่นี้ก็ถือว่าได้อยู่เหมือนกันเพราะว่าดึง feeler gauge ออกได้อยู่นะครับ ถือว่านะครับ วาล์ว ไอ ดี นะครับบ่าวาล์วซุดนิดนึงนะครับหลังจากที่เราทำการ run-in ไป นะครับ ทีนี้นะครับก็มาทำการตรวจเช็คไอเสียนะครับไอเสียนะครับกลายเป็นไอเสียห่างครับพี่น้องนะครับ การที่วาล์วไอเสียห่างนะครับ เพราะว่า ในช่วงที่เราทำการปรับตั้งนั้นนะครับ อาจจะมีเม็ดดินทรายนะครับ มาติดอยู่ที่กระเดื่องวาล์วหรือว่าแคมทำให้เวลาเราตั้งนะครับ เราดูมีความรู้สึกว่า วาล์วชิดวาล์วฟิตนะครับ พอสตาร์ทเครื่องน้ำมันเครื่องมันมาชะล้างลงไปที่ท้องอ่างนะครับ ก็เลยทำให้เกิดอาการวาล์วห่างนั่นเองนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็ไม่ต้องตกใจนะครับ นี่นะครับก็ย้อนกลับมาดูอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับสีหัวเทียนก็อย่างที่บอกไว้นะครับ หัวเทียนแห้งนะครับ หัวเทียนแห้งนั่นหมายความว่ากระบอกสูบของเรานะครับ คว้านมาดีนะครับ แหวนดีการจัดเรียงปากแหวนดีนะครับ ก็เลยทำให้ไม่มีน้ำมันเครื่องขึ้นมาที่ห้องเผาไหม้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วผ่านแล้วนะครับ ถ้าคันไหนถอดออกมาหัวเทียนเปียกแฉะอันนั้นก็คือ การคว้านไม่ผ่านแล้วล่ะนะครับเพื่อนๆการคว้านไม่ผ่านแล้วล่ะเพราะว่าอาจจะคว้านมาไม่กลมขัดไม่หมดรอยทำให้หัวเทียนเปียกนะครับ หัวเทียนเปียกหัวเทียนชื้นนะครับมันเนื่องมาจากมีน้ำมันเครื่องขึ้นมาที่ห้องเผาไหม้นะครับ แต่เคสนี้นะครับ หัวเทียนแห้งแกงแดงพี่น้องผ่านแล้วนะครับ หัวเทียนแห้งแล้วก็สีหัวเทียนเป็นสีเทานะครับ ส่วนหัวเทียนที่ดำครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งนะครับอันเนื่องมาจากเรารันอินอยู่ในช่วงรอบเดินเบานะครับทำให้ อ่าไม่สามารถเผา อ่าเผาผลาญน้ำมันเชื้อเพลิงได้หมดนะครับ ก็เลยกลายเป็น อ่าอาการหัวเทียนดำครึ่งหนึ่งขาวครึ่งหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นปกติก็แล้วกันนะครับ ถือว่าเป็นปกตินะ เพราะว่าเรามีการปรับยกเข็มเร่งขึ้นนะครับ เพื่อชดเชยความสึกหรอเพื่อนะครับให้เวลาที่อ่าเครื่องยนต์เย็นๆให้เราออกตัวได้เลย ไม่ต้องเร่งว่าไม่ต้องเร่งรถบูบูบบ้าไม่ต้องรอ อ่าวอร์มเครื่องนะครับ ให้สามารถออกตัวได้เลย เพราะว่า นะครับบางทีมันก็รำคาญนะสตาร์ทเครื่องขึ้นจะออกตัวนี่รถวูบเนี่ยนะครับ เราก็เลยทำการปรับยกเข็มเร่งไปนะครับอ่ะนะครับก่อนจบคลิปนะครับเพื่อนๆเห็นไหมนะครับว่า ผมไปลองขับรถมานะครับ ไปลองขับรถมานะ ปัญหาที่เจอก็คือนะครับคันเร่งค้างนะครับ เกือบเอาชีวิตไปถิ่มบ่แล้วพี่น้องนะครับคันเร่งค้างอันเนื่องมาจากความมักง่ายนะครับ ตอนนี้สายไฟยังไม่ได้ต่อนะครับ เอาเบาะเข้าไปวางเฉยๆนะครับ ทีนี้นะครับไอ้ปลั๊กไฟนะครับปลั๊กไฟ นะครับ มันก็ไปติดคันเร่งนะครับ มันก็ไปติด ปีกผีเสื้อทำให้เกิดอาการคันเร่งค้างนะครับ เกือบบ่แล้วพี่น้อง เกือบคิดแล้วพี่น้องเนี่ยนะครับ หัวปลั๊กไฟหัวแจ็คไฟเดือยล็อกนี่นะครับ มันไปค้างคันเร่งครับพี่น้องนะครับ อ่านะครับ ก็เลยทำให้รถมีอาการคันเร่งค้างนะครับ โอ้ยเกือบตายแล้วพี่น้องนะครับเอานะครับก็นะครับอย่าประมาทก็แล้วกันนะครับว่าบางทีเราประกอบเครื่องไปนะครับ เราไม่ทำการตรวจเช็คถ้ามีอาการคันเร่งค้างแบบนี้อันตรายถึงชีวิตเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็นะครับดีหน่อยนะครับ ไม่ได้ขับไปไกลแล้วก็ไม่ได้ขับแรงขับอยู่แถวๆหน้าร้านนี่แหละนะครับ